จ่ายระบบบัดนี้
บัว
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เราข้างไว้เดี๋ยวเขามาจ่าย
สวัสดีเอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
รหัสที่แม่ก็ยังข้าง ข้างเบิด
เอาก็คือบ่บอก
เอียงละบะเนี่ย
โอนเงินน้ำหมู
ใส่เฮือ
มันบ่
น้อง
ของไผ่บ่
มีไผมามันยังบ่ทันมีไผมา
น้องเกด มาแล้วจ้า
ฉันขับรถคันสีเหลืองอะไปซื้อ
เอาเงินไปจ่ายเพิ่นที่ละบัดนี้
น้องเก
เอากับขากลับคุณล่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วทุกคนพี่น้องคะอ๋อวันนี้ก็เริ่มซ้อมไร้กลุ่มปิดรอบที่ สี่สิบเอ็ด แล้วพี่น้องคะ ทุกคนก็เข้าบ้านพักเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มาจากงานที่ยโสธรนะคะ พี่น้องคะแล้วก็พักมือหนึ่งพักหนึ่งวันแล้วก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วพี่น้องคะทุกคนก็ซ้อมแล้วไปแล้วเซตหนึ่งนะคะ พักแล้วพักนะคะ ตอนนี้พักกินข้าวกินน้ำกินปลา
ถ้าอยู่กินยามันก็ยังดีขึ้นบักหลาย
ช่างแต่งหน้าขี้เมาก็น็อกนะคะ
ตอนบ่กินน่ะมันสิจุก
สวัสดี
มาแต่ใส่ก่อน
มาตอนนี้เลย
มาจากถ่าย เอ็ม วี
ใช่พี่น้องน้อง
ถ่ายเอ็ม
เอ็ม วีน้องแคม
วีของ ถ่ายเอ็ม
แคมปัส
วี น้องแคมป์ไปถ่ายที่ไหนบ้างวันนี้น่ะ
ฝากติดตามด้วยทุ่งนา
วันนี้น่ะ ไปถ่ายอยู่ทงหน้าหนีเรียวเรียวแล้วก็ไปไปถ่ายอยู่โรงเรียนมา
ถ่ายอยู่ร้านน้ำแม่นี่นี่ร้านน้ำแม่
เออ
แต่ว่า
นี่
นี่ร้านน้ำปั่นพร้อม
ร้านน้ำค่ะ
เออร้านน้ำปัน
ร้านน้ำปั้นพร้อมบ่
ค่ะ
เสียงดังบ่
ปาด location แบบหลายหม่องบ่
หลาย
แมน
เขาก็
หมอง
ค่ะ
จะไปหัวลิงโจรตอนตะวันหมอเขาต้องมาสอบ
ร้านยายออนเปิดแล้วนะคะ
เอาเธอก็ไม่ได้ไป
ลุกนะคะ
น้ำเขาอีก
มาสอบเต้นนี่เพิ่งกลับมานี่ชิตายแล้วนี่เห็นอยู่บอก
ร้านยายออนเปิดแล้วนะคะ
ผู้ใดเนี่ยไปเนี่ยไปถ่ายอ่างานน้องแคมป์
มีน้องเอิญ
บอสร้าง
มีน้องเอิญแล้วก็มี
บอสร้างคนหนึ่ง
น้องเกด
อืม
มีวินเนอร์
เออ
แล้วก็มี
น้องแคมน้องนิด
แคมปัส แล้วก็น้องน้องน้องทอนน้องของน้องเอ็มตัวโต
แล้วก็น้องนิดนางเอก
จ้ะ
แล้วก็นางเอกน้องนิดลูกสาวแม่ปอ
ในเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็ช่างแต่งหน้าน้องทีมนะคะ
โอ้โอ้มึง ช่างแต่งหน้าวันนี้เป็นน้องทีมใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วก็น้องแน็กได้ไปถือไฟให้เขาวันนี้เป็นช่างไฟ
ใช่ แต่งหมดทุกคนเลยค่ะ
บาสก็สิเป็นตะคือดอกเพราะมันใหม่ๆยังไงบัว
อืม เขาบ่ได้เอิ้นสั่งไฟเขาเอิ้นอีหยังไอ้นั่นเขาบ่ได้เอิ้นไฟ
เมื่อยแล้วสั่น อันที่ว่าเป็นแนวซองให้มันแสงมีแสงอ่ะ
เขามี
เออนั่น
นะ
ภาษามันเด้อ
ล่ะ โฟโล่
ไฟไฟ ร้านยายออน
บ่แม่น
เออนั่นล่ะอันนั้นล่ะ
มันคือสังกะสีนั่น
เออคือสังกะสีแล้วเอาซองใส่หน้านะนะ
เออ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  ทีมงาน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 กล้องทีมทีมงานฉาก
เออ
เออ
อืม
ได้ไปเป็นที่มัน
ทีมฉาก
เฮ็ดผมให้เขาแล้วก็ไปถือไฟบัด
ไปถือไฟ
เพิ่งกลับมาถึงใช่ไหม
ร้อนร้อน ใช่ ก็เลยจะขอนอนก่อนนะสักงีบเนาะ
จ้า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 ฝันดีนะคะเจแม็กบาสมือกับที่สั่นหันตั้งกล้องอีแนกเก่งมือว่าสันเสนามึงกูยานเฮ็ดอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
เขาบ่ทันได้กินเบิดอยู่กินทีละสามคำสามคำ
แม่ออนแม่ออนแม่บอสซัมนะคะ น้องเกดน้องอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีนะคะ
แนมไปคือเป็นขาวเป็นดำเป็นคือจังทางมาไล่จังใดบัว
ไหมปากนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เออ
บะ
สาวเซตบีหรือสาวเซตเอนั่น
ถ่ายอยู่ดิ บัญหายามลองเลยบัดนี้
เซตบีค่ะ
สาวเซตบี
สาวเซตบีสวยแซ่บทุกคนค่ะ เต้นแบบอื้อหือแบบดึงหน้าแบบ เอ๊ะเอ๊ะ
นักเรียนเนี่ยเขาฉากนี่
เอะโอ แบบไหนแอะแอะ
มันเขาอยู่บอก
เอาดู อย่าอ่อนทำที
แอะแอะ
ฉากอีหยังฉากยางตามหลังบอก
เจลี่ทำไง อ่ะ
อ๋อ
นี่
งานน้ำหนัก
ปลั๊กไฟคือบ่เข้า
เสียไป
เอาคือมีสาวนักเรียนอ๋อย เพศอย่างนั้น
เค เอ ที
เอาคือคือได้ใส่ชุดนักเรียน
ถ่ายรู ป ถ่ายรูปสก่อน
ใส่ชุดนักเรียนถ่ายรูปซื้อบ่
นักเรียน
ป้าสาวเคทีบุนี่เป็นสาวนักเรียนต่อต่ำนะคะบ่ได้ต่ำต่อ
สาวนักเรียนตำแตง
เอออีเออแมนสาวนักเรียนตำแตงนี่แตงตำดีดีดอก
บีบแล้วหนึ่ง บีบ บีบไปเร็ว บีบ
ค่ะเออดา
วิ ขอโทษ
มีเงินในบัญชีสองร้อยบอ เดี๋ยวนี้แม่ขอโทษลูก
เพิ่นทายรูปเพิ่นก็เอา
สองร้อยบอ
เพิ่นก็แย้งคิงเพิ่นก็ทายรูปหนอ
ยังอ่ะ
เอาชุดนักเรียนผู้ใดคือใดใส่ชุดนักเรียน
ไม่ โทรหาหนู
เดี๋ยวแม่ใส่ชุดนักเรียน
ซื้อค่ะแม่
อ๋อที่ไปถ่ายงานกันวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บัตรผู้ผู้ชายคือผู้ชายคือได้ใส่ชุดผู้หญิงบัตรอีนั่นน่ะ โอ้ยเก่งใส่คักๆเนาะอีห่าต่ำมึงเออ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 เอ้ย
เออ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 
ฮัลโหล
มือเอ่อวันนี้ก็ไปไปไปงานขึ้นร้านใหม่ของญาตินิลุยเพิ่งมาถึงพี่น้องคะไปไปกับนิลุยแล้วก็ไปกับแม่ตอม เอ่อก็พวกพี่หญิงพี่เยานะคะไปไปงานขึ้นร้านใหม่เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของญาติของนิลุย กับห้องกับพากันกลับมาเมลีกะขอเอ่อไปพักเอ่อแป๊บหนึ่งอยู่บ้านสวนเมื่อกี้นะกะเอ่อนู่นนี่นั่นแล้วแล้วกะเมลีออกมาก่อนนิลุยเพราะว่าตอนนี้นิลุยยังไม่ได้ออกมาเลย นิลุยยังไม่มาเลยนะคะ ตอนนี้เอ่อนั่ง สักพักนั่งถึงจะออกมาเพราะว่านั่งรถมาคนละคันเมลีขับเอ่อน้องเย็นเล็กเมลีมานิลุยก็จะขับรถเอ่อสี่ล้อของนางมาป๊าดหอนแห้งพี่น้องคะมื้อนี้วันนี้แดดร้อนมากร้อนจริงๆนะ ห่อนแห้งแบบว่าเหงื่อ เหงื่อแบบว่าเศร้าเศร้าเศร้าไหลโลด ฮ้อนคักฮ้อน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  ย่างวนก่อนย่างวนอยู่นี่สามรอบ ย่างวนหาหม่องเย็น บ่มีหม่องเย็นดอกคันคันบ่ไปนั่งอยู่ในแอร์พี่น้องคะวันนี้ร้อนมากเลย วันนี้ก็เป็นวันซ้อมวันแรกนะคะแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ เราไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ห้ารอบที่สี่สิบเอ็ดนะคะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะจ๊ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ร้อนมาก
แม่คิงนะคะ ก็ไปถ่ายงานมา เพิ่งมามาหอดแล้วกันแล้วนั่งกินข้าว
หิวข้าวสวัสดีค่ะ
เพิ่นไลฟ์สดกินข้าวอยู่
อืม
โพดคากเนาะมื้อนี้ไปอั่น location ไสแหน่แม่
หลายที่มาก
ตั้งแต่เช้าบ่
วันนี้น่ะ ตอนเช้าอยู่ อยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟเนาะ แล้วก็ไปที่คำเตย
อืม
ที่โรงเรียนคำเตย
เออ
สองจุดนี่ หกซีน
ป๊า
หกซีน
ด
ได้แค่ หก ซีน ตอนนี้ได้ครึ่งทาง
เหลืออีกครึ่งทางบ่
เด็กๆ แม่เด็ก ๆ ก็ไปต่ออีก เหลืออีกครึ่งทาง แต่ว่าวันนี้คงถ่ายไม่ ยังไม่เสร็จวันเดียว จะมีเก็บอีกวันหนึ่ง
อืม
ถ่ายฟีลแบบ ตอนเย็นจั่งซี้นะ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
อันเพลงลูกชายเพิ่น
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน ไปซ้อมเต้นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่คิงก็ไป เอ่อ
งาม
ไปอั่นไปอั่นไปเข้าไปไปไปกองลูกชายเพิ่นไปกันเข้ากองไปไปเบิ่งลูกชายเพิ่นนะคะ
ดูแล อืม ออกกอง
ออกกองกับลูกชายเพิ่นบัดเทื่อนี่อ่า เรามีคิวซ้อม
บอสให้ แม่น บอสให้ไปดูดู
อืม
ดู ดูช่วยนะคะ ช่วงเช้า
บ่ไปไปได้เด้ลูกชายเพิ่นเพิ่นก็เป๊ะปังเด้อแต่เช้าๆพู้น
อืม แต่ร้อนมาก
ข้อยเมื่อยเด้เจ้าเข้าไปนั่น
ร้อนมากนะคะ ร้อนมากวันนี้แต่ว่าแบบยอมรับว่าทุกคนแบบเต็มที่มาก
ร้อนแรงอีหลี
แบบ คือถ่ายแบบ สามสี่ เทกก็จบในซีนหนึ่งจั่งซี้นะ สามสี่
อืม
เทก สามสี่ จบนะคะ ฝาก อ่า เอส เอฟ Production นะคะ แสงทองฟินแลนด์โปรดักชั่นด้วย
เลิศเพลงอิหยังบอกได้อยู่บ่นี่
ทีมงาน อันล่าสุดให้เว้าข้อยหัวซะ
เออ
บ่ทันได้ชื่อเพลง
ถ่าย เอ็ม วี แล้วรออันอันอัดเรียบร้อยแล้ว
อืม แม่น เดี๋ยวรอว่า รอชื่อเพลง
ขอขอขอชื่อเพลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะรอเคาะชื่อเพลงนะคะ
ถึงจะบอกใช่ไหม
ให้แบบให้ตัดต่อให้อะไรก่อน เดี๋ยวชื่อเพลงก็ลุ้นไปพร้อมกันเพราะเจ้าของเพลงก็บ่ทันได้รู้จักชื่อเพลงอยู่พี่น้อง
เออเลิศ อัดเรียบร้อยแล้วกำลังถ่าย
นะคะ
เอ็ม วี ก็สิเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เคาะชื่อเพลงพี่น้องคะน่าติดตามมากนะคะฝากด้วย
อืม แม่นน่าติดตามนะคะ ก็เดี๋ยว
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
เร็ว ๆ นี้ ประมาณ น่าประมาณกลางเดือนนี้ ได้รับชมแน่นอนนะคะ
ประมาณ
และการถ่าย เอ็ม วี แคมปัสแล้ว ก็ต่อด้วย เอ็ม วี ของบอสบิ๊กนะคะพี่น้องขา
เออเลิศ
เออ โอ๊ย อันจนตา จนตามัวแบบมันแดดหลายนะเมลี่
โอ้ยฮ้อนอีหลีแม่
อีหลี
ข้อยเปียกบ่ได้เซาอยู่ตั้งแต่เช้าพู้น
อืม
นี่แหละพี่น้องคะก็เป็นบรรยากาศของทุกคนอ่า
เหงื่อแห้ง
วันนี้ก็ซ้อมนะคะ ซ้อมนะคะ เริ่มซ้อมแล้ววันนี้นะคะ พี่น้องคะรอบที่สี่สิบเอ็ดพี่น้องคะอันนี้ละเอาฝากให้ไว้อ่าให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องคะนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปนะคะ ทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube เมลี่เทฮามาแล้วโดยพี่น้องคะไปแล้วเด้อพี่น้องคะไปหาหม่องเย็นๆนั่งกันบ่ไหวแล้วตอนนี้เหงื่อไหลไคลย้อยมากเลย สวัสดีค่ะ